ราศีกรกฎครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้ามัวแต่กังวลกับอดีต คุณจะพลาดโอกาสครั้งใหญ่ที่กำลังมาหา การงาน กรกฎช่วงนี้มีเกณฑ์ต้องตัดสินใจสำคัญ บางอย่างที่ติดค้างในใจมานาน จะถึงเวลาต้องเลือก บางคนอาจออกจากงานประจำเพื่อเริ่มของตัวเอง บางคนได้โปรเจกต์ที่ท้าทายสุดชีวิต อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะจักรวาลเข็นคุณออกจากจุดเดิมเพื่อให้โต การเงิน การเงินเริ่มไหลลื่นขึ้น หลังจากติดติดขัดขัดมาเป็นเดือน แต่จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้าน ครอบครัว หรือของที่ต้องซ่อม แนะนำวางแผนและการเงินไว้เผื่อฉุกเฉิน จะไม่สะดุด ความรัก คนโสด อดีตยังวนอยู่ในใจ ทำให้ไม่กล้าเปิดใจใหม่ ลองให้โอกาสตัวเองดูบ้าง คนมีคู่จะได้คุยกันลึกขึ้น หรือผ่านบททดสอบใหญ่ของความเข้าใจ สุขภาพ ภูมิแพ้ ระบบน้ำ ระบบไหลเวียน และอารมณ์แปรปรวนคือจุดอ่อนของครึ่งปีหลัง ควรดื่มน้ำเยอะๆ ทำสมาธิและอยู่กับธรรมชาติบ้าง คำแนะนำ ทำบุญเกี่ยวกับบ้าน ครอบครัว หรือมารดา พกของที่มีพลังน้ำ เช่น เปลือกหอย หินสีฟ้า หรือขวดใส่น้ำมนต์ สีเสริมดวง ฟ้าน้ำทะเล ขาว เงินอมเทา